สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมองไปสู้ผู้สู้คนนะคะกลับมาพบกับช่อง Aeko ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะป้าเดือนโทรมาตามตัวค่ะว่าป้าเดือนเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินเด้อค่ะ เพิ่นก็เลยว่าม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 ากินข้าวก็เลยสิพาไปชมบ้านป้าเดือนเด้อค่ะ ไปเบิ่งว่าป้าเดือนประเทศใดอีหยังสู่กินเด้อพี่น้องปองไปสู้ผู้สู้คนไปเลยจ้า ตามมาเลยค่ะ ไปไปหาป้าเดือนก่อนพี่น้อง ผ่านหลายๆบ้าน ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะทุกคน เพราะว่าไปบ้านป้าในหมู่บ้านนะคะ นิดนึงเพื่อความสวยงามของการถ่ายคลิปนะคะ ถึงแล้ว มาฮอดแล้วค่ะ ปั่นจักรยานมาพี่น้องวันนี้ ถึงบ้านป้าเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอจอด บี เอ็ม ก่อนพี่น้อง เห็นปะคะ ขี่ บี เอ็ม มาเดี๋ยวมื้อนี้ ดีค่ะป้าเดือน
ดีจ้า
<laughs> แต่ข้าวว่าเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้
อ่า
ฮะ
สิแกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็ก
จ้าสิแกงผักขี้เหล็กให้กินนะคะเนี่ย
จ้า นี่
หนังหนังวัว
หนังวัว
หนังวัวค่ะ
หนังแท้นะคะ ไม่ใช่หนังเทียม
หนังหนัง
<laughs> อันนี้เขาต้องเอาเฮ็ดอีหยังก่อนป่ะ
เอาไปกี
เอาไปกีก่อน กีหนัง กีเหมือนเลยบ่
เดี๋ยวในเครื่องนึง
มาแล้ว กียังไม่ยังหลายใช่
เดี๋ยวละ
อันนี้ก็จะเป็นครัวป้าเดือนนะคะ ครัวแบบอินดี้อินดี้มากเลย
แบบบ้าน
มันบ้าน
ๆอืมไข่นี่มีไหปลาร้าด้วย
มีไหปลาร้าด้วย
<laughs>
ไหปลาแดกไหสมัยเก่าเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เออ ไหย่าย่าเพิ่นสิเฮ็ดปลาแดกใส่นี่ล่ะ เป็นครัวป้าเดือนเป็นแบบว่า modern modern นะ ผสมประสานกับแบบว่าสมัยเก่านะ ดูพี่น้องเฮ็ดสวยสวยนะค่อยชอบ กี่หนังก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะก่อน จี่เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม
กี่เสร็จแล้วก็ไปต้ม เดี๋ยวให้ป้าเดือนกี่หนังไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีทำเลยนะคะ ทีเดียว อ่า ระหว่างที่เฮาสิรอป้าเดือนกีหนังเนาะค่ะพี่น้องทุกคน เดี๋ยวสิพามาส้มบ้านป้าเดือน บ้านสวนป้าเดือนนะคะ ว่าป้าเดือนเพิ่นปลูกต้นอีหยังแน่เพิ่นปลูกต้นอีหยังไว้แน่สิพาเบิ่งเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเฮียนยายนะพี่น้องเฮียนยายบ่มีเฮียนแล้ว ตอนนี้คือว่าเพิ่นหม้างลงใหม่ก็สิเหลือแต่ที่ดินเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะมา
อ่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นข้างบ้านนะคะ ของป้าเดือนก็สิมีต้นบักฮวงป๊าดบักฮวงกำลังออกหน่วยพี่น้อง เอาเบิ่งนี่ล่ะสิได้ตำกินสิได้ไปเฮ็ดคลิปให้ตุ๊เจ้าเบิ่ง <laughs> นี่แหละมันกำลังออกก็จะมีต้นไม้มาดูข้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นทางไปวัดบ้านเฮาโอ้มีพีบีมีอีกพี่น้อง บักฮวงอะเออนี่สิเป็นแบบหน่วยยาวเนาะ ดูดู มีแล้วก็จะมีพริก เนี่ยพี่น้องเก็บบักพริกปุ๊บบักฮวงปุ๊บไปตำกินได้เลยค่ะบ้านเราก็มีปลาแดกอีกแล้วมาส้มมีผักอีตู มีผักอีตู อันนี้จะเป็นข่า ข่านะคะเอาไปไว้ใส่ต้มไก่นะคะต้มไก่ต้มปลาได้ กะเพรากะเพราก็มี ก็จะมีกะเพรานี่แหละค่ะเวลาเฮา สิเอผัดกะเพรานี่แหละค่ะก็สิมาเก็บกะเพรานี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นทางบ้านยายตอนนี้ก็เส้นเหลือจะถมทีไว้เด้อค่ะถ่าให้นาเซียนเพิ่นมาสร้างบ้านขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ของยายนะคะทุกคน ทางนี้ก็สิเป็นทางเขาวัดเด้อค่ะ พอวัดนี่ก็เคยพาไอ้ทุกคนมาเบิ่งแล้วเนาะตอนที่ว่ามาตบประทายเนาะเออตอนนั้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีกิจกรรมอีหยังเนาะค่ะให้มันโควิดซาๆเนาะก็เดี๋ยวสิพามาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเบิ่งไอ้ ประเพณีบ้านเฮาเนาะว่าเป็นจั่งใดป่ะๆไปเบิ่งกันว่าป้าเดือนเพิ่นกี้หนังฮอดไสแล้วพี่น้องมามามา ไปจั่งใดป้าเดือนแล้วล่ะไปจ้า
จีเสร็จแล้ว
กี่เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเฮามาต้มให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเบิ่งเลยป้าเดือน
ไม่ได้ยองอย่านั่งก่อน ยองอย่านั่งอัน ยองอย่านั่งเองเลย
ลองเองเลยเห็นบ่
อืม
เออคั่นเองเนาะมันจังแซ่บอันนี้จะเป็นหนังที่เฮากีกีแล้วก็เอามาต้มอีกแม่นบ่
เอาเอามาต้ม
เออ นี่ล่ะค่ะ หนังวัวแท้หนังควายแท้ <laughs> มาหั่นเป็นตอนๆพี่น้อง ไปต้ม โอ้ย แต่ซ้ำนี่ก็น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง ตะกี้นี่สิกี้กิเลยนี่
อืม
นี่กี้แล้วแล้วเอาไอ้เคาะเอาดำๆมันออกแล้วก็ทุบๆตะกี้ยายสิเฮ็ดให้ทุบๆๆๆแล้วก็กัดกินเลยกับข้าว แซ่บ
นี่มันยังไม่ได้เปียกค่ะเลย
เออต้องต้มมันเปื่อยๆ
ต้มเปียกๆยังไง
แต่ว่าเปื่อยแห้งก็บ่ดีเด้เปื่อยแห้งก็บ่แซ่บต้องมันสิกรุบๆกรุบๆหน่อย มาค่ะเดี๋ยวจะมาช่วยป้าเดือนทำแล้วพ
ตำพอี่จุๆได้จะตำมันอะไร
น้อง เออ ซอยยังดีค่ะพี่น้องซอยตำบักพริก <laughs>
ฮะตำพอจุๆเนี่ย
ทำพอจุจุนะคะป้าเดือนบอกว่าพอจุจุบ่ต้องเอาแหลกแห้งเด้อพี่น้อง นี่ต้องแบบว่าพอมันสิแล้วต้องมีเป็นลูกโดดใส่พร้อมหูจักว่าพี่น้องลูกโดด <laughs> เอาไว้กัดกินเรื่อยไหม จุนะคะ จุจุจุนะคะ ไม่ต้องเอาแหลกมาก โอเค แค่นี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นขี้เหล็กของเรา ขี้เหล็กอันนี้คือว่าต้มไว้แล้วเด้อค่ะ พี่น้อง ขอโทษที่ที่บ่ได้ถ่ายตอนต้มขี้เหล็กให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ แค่เป็นทุกขั้นตอนเด้อค่ะ พี่น้อง สามคลิปก็บ่แล้ว <laughs> สามคลิปก็บ่แล้ว ถ้าไม่ถ่ายถ้าเกิดไปเก็บผักขี้เหล็กนี่เนาะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวเตรียมต้มกันเลย ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไป
หอม
เนาะพี่น้อง
หอมก็พอบุบุ
อันนี้จะเป็นสูตรของป้าเดือนนะคะ สูตรของป้าเดือนคือ เฮาสิเตรียมเครื่องไว้แล้ว ย่างหนัง ต้มหนัง ต้มผักขี้เหล็ก แล้วก็บาดนี้เอามาปรุงใส่กันเลยเทียเดียว แล้วก็ข้างไฟเลย แล้วก็ถือว่าเป็นพอเดือดก็กินได้แล้วค่ะ ใส่หอมลงไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
ละ
ปลาร้าค่ะ แซ่บเพราะปลาร้านี่แหละค่ะ ทีเด็ด แกงผักขี้เหล็กนี่เฮ็ดกินได้หลายแนวเด้พี่น้อง
อะ
ผักขี้เหล็กนี่เฮ็ดกินได้หลายอย่าง แทบแทบแม่นไอ้ย่าข่อยนี่เพิ่นสิเอาต้มใส่กะทิเด้พี่น้อง ใส่กะทิใส่กระชาย นี่นะคะ ข้างไฟแล้ว
ที่เราต้มก็แช่น้ำไว้
ค่ะ อันที่เฮาต้มไว้หนังอันแรก
กินวันหลัง แช่น้ำให้มันอ้วนขึ้น
<laughs> ให้มันพองขึ้น
พองขึ้น เสร็จแล้ว
นะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะว่าหน้าตาออกมาสิน่ากินขนาดใดพี่น้อง อืมป้าเดือนรับประกันความอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
<laughs> ว้าว สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิได้กินแล้วค่ะ ผ่านไปไอ้สามชั่วโมงเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่ผักแล้ว
<laughs> ผ่านไปสามชั่วโมงนะคะ
นี่ผัก
นี่ผักอย่างเนี้ยค่ะ
นี่ผักขา
ใส่ผักขานะคะ
ขา ต้นหอม
ต้นหอม
ผักอีตู
ผักอีตู อืม ว้ายพี่น้องเป็นตาแซ่บค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ น้องเบิ่งทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวแล้วนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิมากินสู่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ควันค่ะเอ้ยพี่น้องมึงแหน่ควันขึ้นห่วยๆเป็นตาแซ่บค่ะ นี่นะคะปลอดสารพิษเด้อค่ะบ่มีสารพิษ มีแต่ปลูกเองอยู่นี่ <laughs> มีหนังอย่างเดียวค่ะบ่ได้ปลูก <laughs> โอ้ยอายห่วยๆโอ้ยควัน อืม
อ่ะ เตรียม
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน <laughs> ได้เวลาชิมแล้วนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงค่ะฝีมือแกงผักขี้เหล็กใส่หนังนะคะ ของป้าเดือนจะเป็นยังไง มาแล้วมาแล้ว โอ้ ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนๆเลย โอ้เห็นบ่พี่น้องควันพุ่นนี่ว่าสิเทลงแล้วพี่น้องเอ้ยมันเทบ่ได้
ร้อน
ภาชนะมันน้อยอยู่นี่ <laughs> ภาชนะมันน้อยโอ้อืมพี่น้องนี่เบิ่งนะคะคุณนะคะโอ้พี่น้องเบิ่งควันขึ้นห่วยๆฮ้อนเลยค่ะอ้ายโอเคโอเค
อืมผักขาอะ
ผักขาซดน้ำพี่น้องซดน้ำไอ้ผักขี้เหล็กเขาเคยเฮ็ดคลิปผักขี้เหล็กไปเหรอ
เคยเฮ็ดอิหยัง
เคยบ่บ้านไหนมาเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าเคยเฮ็ดไปไปเก็บอยู่อยู่บ้านปลาลิ่ม
อืม อืม
ผักขี้เหล็กก็กินมันก็เป็นยาระบายเด้อพี่น้องช่วยระบายด้วยอืมอ่ะอ่า
โอ้ยร้อน
เอาฮ้อนลูกโดดพี่น้องลูกโดดลูกโดดบ่ค่ะ <laughs> เอามาค่ะทั้งหนังทั้งผักขี้เหล็กค่ะใส่ไปเลยโอ้หนังหลายโพด <laughs> อืมเอ่อขออภัยด้วยค่ะพี่น้องอาจสิมีเสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะเพราะว่าบ้านป้าเดือนก็คือกับบ้านเอค่ะสิติดริมถนนเส้นมหาพนมไพรนะคะถ้ามหาพนมไพรติดถนนเป็นร้านค้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อได้นะคะถ้าผู้ใดผ่านเส้นอะไรพนมไพรไปมหาด้วยค่ะอยู่บ้านโนนศิลาด้วยค่ะแวะมาเยี่ยมมายามกันได้ด้วยค่ะมาซื้อของได้ค่ะสดน้ำพี่น้องอืมอืมค่ะอืมข้าวฮ้อนๆอืม
ข้าวร้อนค่ะ
กินผักขี้เหล็กหลายๆพี่น้องซดน้ำได้หลายสิได้ระบายดีๆค่ะหลายขั้นตอนแห้งพี่น้องแต่ว่าสมัยนี้เพิ่นเขาเจ้าก็มีเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดต้มแล้วเนาะผักขี้เหล็กต้มแล้วแล้วก็ต้มน้ำแล้วคั้นแล้วก็ปั้นแล้วก็ไปขายในตลาดก็มีพี่น้องแล้วก็หนังจังซี่เพิ่นก็ไอ้จี่แล้วทุบแล้วต้มแล้วไปเปื่อยเด้อค่ะไปขายอยู่ในตลาดก็มีแต่ว่าถ้าเฮาแบบมักแบบ
อืม
original ค่ะจังซี่คือว่าเอาหนังมาจี่เองไปเก็บผักขี้เหล็กเองเนาะพี่น้องเก็บผักเองมาต้มเองมันก็สิใช้เวลาจักหน่อยนะคะพี่น้องในการต้มอันนี้ก็เกือบสามชั่วโมงแล้วค่ะจังสิได้กินป่านนี้หนังก็ยังบ่เปียอยู่พี่น้อง <laughs> หนังก็ยังบ่เปียอยู่ นี่ค่ะสูตรคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ อืม แบบ หอม พอกรุบกรุบ
ก็กึบกึบมาแล้ว
อืม อืมหัวหอม หัวหอมพร้อมนะคะหอมใส่เลยคำใหญ่ๆ
โอ้ ย อืม
อืม
ตอนไม่นำค่ะ
ครับ เยี่ยม โอเคค่ะ พี่น้องสุภูทุกคน แซ่บแห้งค่ะแซ่บหลายกินจนแบบโอ้อิ่มแม่แล่เลยพี่น้อง สมกับว่าสมอยากอีหลีเออแล้วก็ประเดือนก็ตั้งใจเฮ็ดให้กินอีหลีพี่น้องสุภูทุกคน
แซ่บ
เป็นยังไงฝีมือเจ้าของ
แซ่บหลาย
แซ่บจักดาวจักดาว นี่หาดาวให้จักดาว
ห้าดาว
<laughs> ฝีมือเจ้าของให้หาดาวไปเลยนะคะพี่น้องสุภูทุกคนอ่าโอเคค่ะ พี่น้องสุภูทุกคน จังใดเอกก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสำหรับทุกคนใครที่เข้ามาดูนะคะ เอกก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
ซับตะไคร้
<laughs> ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆคลิปเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ ๆนะคะ ลงทุกคนก็จะได้รับชมก่อนคนอื่นนะคะ ทุกผู้ทุกคนค่ะนี่เอกก็ประเดือนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ